กินอะไรแปลกๆวะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเหยื่ออะไรวะเนี่ยนี่มันเหยื่อปูนี่หว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรแปลกๆวะแต่หอมมากเลยเฮ้ยไหนไหนไหนขอแท้เทกะโล เฮ้ยมันไม่ใช่กับนี่หว่าเฮ้ยดึงไม่ออกอีกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ดึงมาดูว่ามาติดอะไรวะเฮ้ยติดอะไรวะ
มาเจอรูนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยวบอกเลยโคตรสวยโคตรมหารูท่านผู้ชมเนี่ยครับมานี่ท่านผู้ชมโอ้โห มันใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูโอ้โห ท่านผู้ชมป๊าดดูท่านผู้ชมรอยปั้นมันขนาดนี้เต็มกำมือขนาดนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยตัวนี้ไม่เล็กนะครับผมเนี่ย โอ้โหอย่างนี้ต้องเจอนี่เลยท่านผู้ชมไหนอ้าวลองจัดนี่ฮะกรงช่างสายล่าเลยครับผมเนี่ยทางใช้เหยื่อปูนะผมนะใช้เป็นเหยื่อเพื่อที่นะน้ำมันยังมีในนานะครับผมนะใช้เหยื่อเพื่อที่จะได้ผลดีกันเลยท่านผู้ชมจัดไปท่านผู้ชมมาโกงกันเลยนะผมนะเห็นแบบนี้ผมบอกเลยตำพริกรอท่านผู้ชม <laughs> เอามานี่ฮะนี่ท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นคานเหยียบนะผมมาโอเคน้ำหอมช่างสายล่าเรียกหนูเข้าเหยื่อ2ทีฮะ1 2นี่ครับเอาละท่านผู้ชมอย่างนี้สวยงามท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวช่างจะจัดแถวๆนี้นะท่านผู้ชมนี่เลยนะท่านผู้ชมนะแถวๆนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างจัดดีๆแล้วเดี๋ยวเราดูในกล้องกันครับผมเนี่ยจัดไปผมดูนะฮะ
ก่อนกลับนะครับผมก็เลยเอาดินมาวางไว้หลังกรงด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกลัวกรงมันล้มนะผม <laughs> ตรงนี้มันหาไม้ปักไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวลองดูกันนะท่านผู้ชมเนี่ยอ้าววางเรียบร้อยนะผมนะสำหรับหาไม้ปักไม่ได้เอาทำตามช่างก็ได้เลยนะผมอ้าวสวยงามท่านผู้ชมมาดูซิมันจะมาไหมท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอามันมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยนั่นไงนั่นไงท่านผู้ชมเนี่ย ดูสิตัวนี้จะระดับบิ๊กบอสไหมท่านผู้ชมมันปั้นดินออกมาแต่ละปั้นนี่ปั้นเท่ากับมือกันเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหผมบอกเลยตัวนี้ไม่เล็กแน่นอนระดับไซโลแน่ท่านผู้ชมเอา ดูสิเป็นไงระดับบิ๊กบอสไหมท่านผู้ชมแต่ช่างว่านะน่าจะระดับบิ๊กบอสแน่นอนเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมเนี่ยมันจะรู้หรือเปล่าท่านผู้ชมนะมันหอมน้ำหอมช่างสายล่านะครับผมนะมันได้กลิ่นท่านผู้ชมเอาลุ้นท่านผู้ชมลุ้นให้มันเข้าไปท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมจะไม่ตัดกันเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะให้ดูพฤติกรรมของมันเลยนะท่านผู้ชมนะฝ่ามันจะเข้าหรือมันจะไม่เข้านะครับผมนะถ้ามันเข้าก็คือมันก็จะเข้าเลยแต่ถ้ามันเข้าเนี่ยคือมันจะตรวจก่อนนะครับผมเนี่ย <laughs> ดูกันตัวนี้โอ้ท่านผู้ชมระดับบิ๊กบอสอยู่แล้วท่านผู้ชมนะดูตัวมาดูดากมาท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมลุ้นให้มันเข้าไปนะท่านผู้ชมเนี่ยดูมันตรวจก่อนนะครับผมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยมันฝ่าจะเข้าได้นี่มันลีลาแน่นอนท่านผู้ชม <laughs> ยังไง ยังไงยังไงเริ่ม ค่อยๆคืบคลานเข้าไปกระเดิบเดิบเดิบเข้าไปกระเดิบเดิบเดิบเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันบอกว่ากินอะไรแปลกๆวะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเหยื่ออะไรวะเนี่ยนี่มันเหยื่อปูนี่หว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรแปลกๆวะแต่หอมมากเลยเฮ้ยไหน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 ขอแท้ทีก็โร เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่กับนี่หว่าเฮ้ยดึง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 ไม่ออกอีกอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยดึงดึงมาดูว่ามาติดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะมันไม่ยอมเหยียบคานนะท่านผู้ชมนะถ้ามันเดินเข้าไปอีกก้าวหนึ่งผมบอกเลยรู้เรื่องท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา <laughs> ท่านผู้ชมให้มันเข้าไปให้มันเข้าไปเป็นไงเป็นไงเฮ้ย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 ท่านผู้ชมมันถอยออกมาดูท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหตัวเต็มโกงเลย ตัวนี้ท่านผู้ชมมันจะเข้าไหมเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันจะวนเข้าไปอีกไหมเนี่ย <laughs> ยังไงยังไงยังไงท่านผู้ชมมันจะไปไหนมันจะเข้าหรือมันจะลงรูท่านผู้ชมมันหันหน้าลงรูแฮะท่านผู้ชม เฮ้ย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 ดูมันดูมันท่านผู้ชมมันตวัดหน้าดูเลยนะผมเนี่ยมันบอกอะไรแหลกๆก็เนี่ยเฮ้ยทำไมมันแหลกแบบนี้เฮ้ยท่านผู้ชมมันลงรูแฮะท่านผู้ชมลงไหมลงไหมมันม้วนขึ้นแฮะท่านผู้ชมเอาละรอบสองทีนี้มันบอกว่ากินสบายใจละท่านผู้ชมดูนะดูดูตีเหยียบท่านผู้ชมเรียบร้อยท่านผู้ชมเอาชัดๆอีกเรียบร้อยท่านผู้ชมไม่เหลือแล้วครับผมเนี่ยเอาไปดูตอนเช้าครับผมไปฮะ
และเหมือนกรงมันจะตีแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมาลองดูลองดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมหลักตีหลักทีนั่นนั่นนั่นกระดุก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 อะไรครับอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้ยบัลเลอร์เลยเอาละ ผมบอกแล้วท่านผู้ชมมันจะไม่เหลือแล้วครับผมนี่ครับฮ่า แจ๋วท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยดึงหญ้าเข้าไปเต็มเลยท่านผู้ชมแจ๋วท่านผู้ชมเนี่ยจับเป็นกันได้นะครับผมนะเอาสนใจผมนะกรงช่างสายล่าผมน้ำหอมช่างสายล่าขี้ตายช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ